โทษทีโทษที โอ้ เข้าป่าไปแล้วนั่นหลุด อุ้ยยังไม่หลุดยังไม่หลุด เฮ้ย โอ้ย คันเล็กซะด้วยดิ โอ้ ยระวัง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  สวัสดีครับบ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์นะครับวันนี้ ปลา285ตัวนะครับค่าคัน500นะครับผม ตอนนี้คนก็กำลังทยอยมานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเจอ ปลาขวานะครับ โทษทีโทษที มาแล้วตัวแรก หมายแรกเลยตัวแรก เปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อ อย่างนี้สิ เกิดแล้วฝั่งนี้ กัดอยู่แถวนี้นะน่าสมุน
มีเบสเหรอ แดง
ของผมตัวแรกก็วีแบทนี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แดงเหรอ
วีแบทหางแดง
คือแดงๆเนี่ย กี่ไม้เนี่ย
กินอะไรแดงๆอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
กิน เขียว
อ่ะ สลับกันไปสลับกันมานี่แหละ
เชื่อมั่นเลย
โอ้โห เขียวก็กัดเขียวก็กัด แต่จังหวะมันไม่ได้นะขมุน โฉบตุ๊บเลยอ่ะตีเข้ามาซ้ายหน่อยนึง ขึ้นฝั่งนู้นจริงอ่ะ เนี่ยเอาเลยนะเนี่ย ตุ๊บเลยนะเนี่ย ไอ้กัดอยู่ข้างนอกเว้ย
เหลี่ยมนี้ไม่ค่อยเข้า
โอ้ยโทษทีนะครับโทษทีนะ โอ้ เข้าป่าไปแล้ว นั่นหลุด อุ้ยยังไม่หลุดยังไม่หลุด เหมือนหลุดไปแล้วอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยนี่ตัวใหม่มาซ้ำเหรอ
นั่นตัวใหม่มาซ้ำมันเนี่ย เนี่ย นิดเดียวเองนะ
จ้าสองตัวแล้วเหรอ
หลุดแล้วมันซ้ำแน่นอน
สองตัวแล้วเหรอ โหดร้าย
ต่อครับต่อครับ
ตัวเมื่อกี้มันไปไหนวะ
แนบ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 ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันอะไรฝั่งนี้มั้ง
ไม่เดือดนะครับวันนี้ไม่เดือด
ไม่กินตอนนี้จะเป็นกลับไปกลางบ่อนะ
นี่กลางบ่อยัง ฮะ
อยู่แถวๆนี้แหละไม่ไปไหนไกลหรอก
โอ้ ปลามันอาจจะ อืดๆหน่อยวันนี้ เจอดินใหม่เข้าไปไง
มันไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะเด็ก
นี่เฮ้ย ตรงนั้นอะตีถึงอะโดนเลยนะเมื่อกี้นักกล้วยก็ตีถึงตรงนั้นอะ
ขึ้นไปฝั่ง ปลาอยู่ไกล
ปลาอยู่ไกล แต่ว่าเราเอาคันสั้นมา
ขึ้นกลางบ่อแล้ววะ
ขึ้นแล้วใช่ไหม
หมี ไม่โดน ไอ้ปกติมันต้องได้สักตัวนะตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ปกติมันต้องได้สักตัว
ไหนวะ เต้อยู่ไหนอ๋อนู่น ฮะ
ไกลนะ
กินไก่ครับกินไก่ เล่นเต็มที่ครับเล่นเต็มที่ ไม่ไหวบอกนะ ไม่ไหวบอกนะ ตักป่ะ
ตักที่บ้าน
เฮ้ย เฮ้ย ครับโอ้ยมันทิ่มตาผมอีก <laughs> ไม่ต้องขอบคุณผมแรงหรอก <laughs>
ทำอะไร ที่อันตรายที่ตายอยู่
<laughs>
ลงปุ๊บกัดเลยต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
คันเล็กซะด้วยดิ
กัดอะไรครับ
กัดอี อะไรนะ
กัดยับ
กัดยับเล็ก
ขอไฟฟ้ามันคนนี้จริงนะ ไปแสวงบุญโอเอพีเขานะ มันไม่โดนตัวนะ
คันใหญ่ผมมันนี่มา สายมันพันไง ก็เลยต้องใช้ ไล่เหยื่อเล็กละ อุ้ย โอ้โหเอาหัวมาชนเข่า
ไม่เอาเบ็ดมาเลย
ทีแรกมันก็จะเอาเบ็ดมาแหละ
ลองดูสิเวลามันเกาะกูเป็นไงวะยังไงนะครับ
<laughs> เวลามันเกี่ยวมันเป็นไงใช่ป่ะ มันก็กัดแน่นๆนะ กัดแล้วไม่ค่อยวิ่ง
ตอเล็กๆใช่ไหม ตอช้าๆมันจะมีเกาะ มีเขาก็ไม่เอานะ
อุ้ยหลุด โอ้โหกัดยังไงเนี่ย โอ้โห วันนี้ปลากัดแปลกๆนะฮะ ปลากัดเหมือนไม่เต็มเท่าไหร่ ปลามันเหมือนโฉบๆนะวันนี้ครับ กัดไม่ค่อยโดนครับ ต้องใช้ เหยื่อเล็กนะครับ ผมใช้หัว5 กรัมครับนี่ โดนแล้ว อุ้ย แรงดีมากครับปลา แต้มที่สี่ อันนี้น่าจะเป็นปลาเก่านะครับ ให้ดูถ้าเป็นเหยื่อใหญ่นี่ ไม่น่าโดนนะครับ โอเคเก็บเรื่อยๆครับ เอาละครับวันนี้ บ่ายโมง ยอมแล้วครับ4 แต้มครับวันนี้4 แต้ม <laughs> โอ้ ไซส์ งามอยู่นะ
ปลาต้องมา
ถึงบ่อแล้ว
จริงแล้ว
กำลังเดินเข้าบ่อนะเลือกบ่อตก <laughs> บ่อเยอะมากอ่ะ <laughs>
ตรงไหนก่อนดีวะ ฝั่งนู้นกำเยอะดีนะ
ไหน
ปลานอนกำปะวะ ฝั่งนู้นน่ะกำเยอะ
เนี่ยเดินออกตรงนี้แล้วข้าม
แต่ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเขาทำสะพานยังวะ
เนี่ยตรงนี้ข้ามไม่ได้เหรอ
มันไอ้นี่
อ๋อมันเป็นคันกลางใช่ป่ะ
มันมีขาด
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าเขาทำไหมนี่ยังทำสะพานยังเห็นว่าจะทำสะพาน ไปไหนดิ
ซ้ายป่ะ
ฮะ
ซ้ายก็ได้ เดี๋ยวเดินหาจุดลงก่อนนะครับ วันนี้ก็ใช้ได้ทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมนะครับ แต่ว่า บ่อเยอะขนาดนี้คงจะเป็น <laughs> ปลอมอย่างเดียว <laughs> สดไม่ไหว
ไม่รู้จะจุ่มตรงไหน
บ่อทางเลือกเยอะเกิน
ไม่รู้จะจุ่มตรงไหนดี
โอเคเดี๋ยวรอเวลาตกพร้อมกันครับดีเลยนะครับฮะ บ่อเยอะแยะตีไปไม้แรกลงนี่คือหมานทั้งวันเลยนะเนี่ย
แม่งวิ่งออกไป
มีบ่อให้เลือกตกเยอะ
บางทีก็เยอะจัดครับ
<laughs> เยอะจัดเกิน
บางทีก็เยอะจัด มีทุกสายพันธุ์นะที่นี่
ก็เดี๋ยวน่าจะกดเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับ ก็น่าจะกดถ่ายตอนช็อตปลากินไปเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเดินต้องอันนี้ตลอดนะครับ โอ้อะไรเนี่ยเห็นเป็นหลังเลยเนี่ย มันวิ่งหนีเหยื่อผมอะ เดินหาบ่อที่ปลาอยู่เรื่อยๆนะครับ
โอ้ย
โดนไหม
แถบครับแถบ
แล้วตอนนี้โอ้ยที่
เอาแล้ว
เฮ้ยผิดเป้าเฮ้ย
<laughs> จะตีเอาเหยื่อให้น้ำเปิ้ล
นี่จะตีเอาเหยื่อใช่ไหม
ใช่เหรอ
ผมไม่โดน
ปลาอะไรวะ
กดยัง
เราปะเฮ้ยกระพง
กระพง โอ้ย
ตัวมันสวยชิบหายเลย
ด้วนครับ
โอ้ย
ตัวมันสวยชิบหายเลย
ด้วนครับนะ
โอ้ยหลุด
อ้าวหลุดปล่อยอัตโนมัติ
ปล่อยอัตโนมัติ
โดนกิ่งไม้กิ่งไม้พาหลุด
ไม่เป็นไรครับได้คลิปแล้วครับ
แล้วเหยื่อผมไปไหนแล้วครับ
ได้คลิปแล้วครับ
ไอ้ตัวเนี้ย
มึงอย่าเพิ่งเอาขึ้น ที่เขาได้ปลาเนี่ยเขาตีใส่เหยื่อ
ไอ้ตัวนี้มันลอกตัวไหนอ่ะอันนี้
นี่วิ่งปู๊ดเลยเนี่ย
เมียผมได้จมไปครึ่งขา
เดี๋ยวแล้วจะมาขิงผมทำไมเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเว้ย
ทำงานเฮีย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนาเล็กลบ
มันเพิ่งเคาะไมโครไป 3 ไม้เองนะเนี่ย
ไมโคร
ครับบอล
ครับ
ใช่ป่ะ
ปลาอะไรวะ
โอ้
กูเราวะ
ขอไมโครอยู่ตั้งนาน
เฮ้ยกระพงเว้ย
โห เด็ก
พอเปลี่ยนไมโครกี่ไม้อะ
มันอยู่พื้นไง
แปลว่าไอ้ที่แต๊บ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 เราอะ
มันกัดไม่อยู่
เอ้าดึง
โอ้ไม่มีสวิงด้วยดิ โอ้โห
อย่า20,000 30,000ช่วงนี้ยังไม่เอาเลย เฮ้ย
เฮ้ยอีกแล้ว
ไอ้พวกมึงวะบอล ไอ้สัตว์ ไอ้บอล ไปไกลๆไป
โดนอยู่คนเดียวเลยครับ
ไอ้บอลยังอย่าทำเกินไปเขานั่งอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย
บอลอย่าทำเกินไป
กูมาก่อนนะเฮ้ย มึงทำอย่างนี้มึงหมายความว่าไง
บอลยกปลามาตรงนี้ดิบอล
ไอ้สัตว์เต็มปากดิหายเลยดูดินะ
เดี๋ยวไปคันหัก อ๋อคัน G-Max รอบ G-Max แน่เลยหมานบอลดึงปลามาตรงนี้ดิ
ขายของเก่ง
G-Max ตัดลิ้นมา
เอาอีกแล้วไอ้บอล
โอ้โห ดับเบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอาไปเลยเฮ้ย
ไอ้บอลอย่าทำอย่างนี้
บอลเมื่อกี้พี่บอกว่าไง
เอาละครับ
ไอ้บอลมึงอย่า
หุ้นไมโครขึ้นแล้วครับ
บอลเมื่อกี้พี่บอกว่าไงบอล
ไอ้บอล โอ้ย
บอล โหงานไม่ขึ้น
แน่นเลยอ่ะ
โดนอะไรไฟฟ้า
เฮ้ย
ก็น่าเป็นปลาเล็กอะปลาซ้อน
โอ้โห
มาแล้ว มาแล้วไมโคร ดูครับเริ่มกินแล้วครับ
มาแล้วครับ
เดี๋ยววิ่งซ้ายวิ่งขวาเลยนะผม
โอ้ย สายพัน
ไมโครครับผม
มาทุกคันครับข้ามเลยข้ามเลยเหยื่อ
เมื่อกี้นี้
พันน้ำพัน
นะมาจับตรงนี้
ออกแล้วออกแล้ว
บอลโดนไปสาม
อันนี้กูเราเนี่ย
เราสวยว่ะ
1 2 3ครับ
ใหญ่เราได้นะ
ได้อันแปดนี่นะไอ้บอลมาเคลียร์ปลาลงมาที เรา
กอสายสั้นแล้วยกเลย
เดี๋ยวนะ
ไหน
เดี๋ยวได้อยู่นะเปิ้ล1 2 3
ยก
โอ้ ยระวัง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  ไปเลย เดี๋ยวระวังเบ็ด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  ระวังเบ็ดเบ็ดเบ็ด โอ้ จะย้ายบ่อจะย้ายบ่อให้ปลาก็ไม่บอก โอ้ยเฮ้ยช็อตเด็ดนะช็อตเด็ดนะช็อตเด็ดนะ
คันกลางคันกลางอ๋อเดี๋ยวมีเด็กวิ่ง แต่ถ้านะสุนทรรอไม่ไหวนะสุนทรวิ่งรถเข้ามาตรงตอนเช้าที่เจอผมอะหัวบ่ออะ เห็นไหม หรือจะให้เด็กวิ่งไปส่ง
อุ้ย
นั้นรอสักพักนึงนะไล่
โอ้
ควบเหรอ
โดน
ไม่น่ามีมั้งมีแต่เป็นกระ